ป้องกันเกี่ยวกับเรื่องของการใช้รถผิดกฎหมายนะครับก็เลยออกมาตรการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้รถป้ายแดงนะครับโดยสรุปก็คือจริงๆแล้วเนี่ยรถป้ายแดงเนี่ยนะฮะกรมการขนส่งทางบกได้เสนอขอแก้ไขกฎหมายนะครับเพื่อให้ไม่มียกเลิกการใช้ป้ายแดงนะครับเพราะว่ากฎหมายปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วป้ายแดงก็ไม่ได้ให้ใช้นะฮะเพื่อในใช้ในการใช้รถใช้ถนนทั่วไปเพราะป้ายแดงเนี่ยตามกฎหมายก็คือให้ใช้เพื่อจำหน่าย หรือเพื่อซ่อมนะครับ ในกระบวนการเพราะฉะนั้นรถที่จะใช้ถูกต้องตามกฎหมายก็คือรถที่ต้องจดทะเบียนถูกต้องกับกรมการขนส่งทางบกนะครับซึ่งเพราะฉะนั้นมาตรการตรงนี้เนี่ยเพื่อนะฮะในเรื่องของการสร้างความรู้ความเข้าใจโดยเฉพาะการขอความร่วมมือแล้วก็เป็นที่เข้าใจกันก็คือให้ทางพี่น้องประชาชนนะเพราะเราต้องการที่กำหนดมาตรการเนี่ยก็คืออันหนึ่งเลยก็คือรักษาสิทธิ์ของพี่น้องประชาชนที่ซื้อรถนะครับพอซื้อรถแล้วเนี่ยการที่จะเป็นกรรมสิทธิ์ที่สมบูรณ์อันนั้นก็คือต้องจดทะเบียนรถที่ถูกต้องก็คือได้แผ่นป้ายทะเบียนรถที่ถูกกฎหมายนะพร้อมกับเล่มคู่มือรถนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยนะครับเราก็กำหนดมาตรการว่าจากนี้เป็นต้นไปเราก็จะประชาสัมพันธ์แนะนำตักเตือนว่าพี่น้องประชาชนที่ยังใช้ป้ายแดงอยู่จะโดยอะไรก็ตามเนี่ยนะให้ไปรีบไป ประสานนะฮะกับทางผู้แทนจำหน่ายเพื่อให้ทำการจดทะเบียนรถให้ถูกต้องที่สำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศนะครับที่สำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศนะครับสำหรับช่วงนี้นะฮะเพื่อ ในเรื่องของการบังคับใช้ตามมาตรการกรมการขนส่งทางบกก็ได้ร่วมมือกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะว่าจากวันที่1ตุลาจนถึงวันที่30ธันวาเนี่ย ก็จะดูเลยการใช้รถป้ายแดงเนี่ยจะ สำหรับรถที่ ใช้ป้ายแดงจากวันรับรถเกิน60วันนะฮะตรงนี้ก็จะดำเนินการจับปรับนะครับแต่ช่วงนี้เนี่ยเราจะให้ในลักษณะของการแนะนำนะครับและก็ตักเตือนนะครับส่วนจากวันที่1มกราคมเป็นต้นไปจนกว่าที่กฎหมายใหม่จะมีผลบังคับใช้เรื่องการยกเลิกป้ายแดงเนี่ยจากวันที่1มกราคมเป็นต้นไปนี่นะครับก็คือจะรถที่ ใช้ป้ายแดงนะครับหลังจากรับรถเนี่ยใช้ได้ไม่เกิน30วันใช้ได้ไม่เกิน30วันแต่พอมีกฎหมายใหม่มามีผลบังคับใช้เมื่อไหร่จากวันนั้นเป็นต้นไปก็คือไม่สามารถที่จะใช้รถป้ายแดงได้นะครับ
ค่ะในส่วนของกฎหมายที่เรากำลังพิจารณาอยู่อะค่ะ
ตอนนี้กระบวนการเสนอกฎหมายนะฮะได้ผ่านการพิจารณาของกฤษฎีกาแล้วตอนนี้อยู่ในขั้น ในเรื่องของ เขาเรียกว่าใน ตามมาตรา 77 ของรัฐธรรมนูญใหม่เรานะครับอยู่ในกระบวนการของการให้ความเห็นนะครับให้ความเห็นตามม.77 นะครับก็คือผ่านการพิจารณาของกฤษฎีกาแล้ว
กระบวนการเนี้ยเราคาดว่าจะมีผล บังคับกับการใช้ทั่วไปได้เมื่อไหร่คะ
ก็เรียนว่าอยู่เนื่องจากว่าเป็น ในระเป็นกฎหมายที่ในระดับของพระราชบัญญัตินะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกฎหมายที่เสนอแก้ในระดับพระราชบัญญัติเนี่ยก็จะมีโปรเซสขั้นตอนที่จะต้องเข้าสภานะครับซึ่งกระบวนการตรงนี้ก็คือถ้าผ่านกฤษฎีกาแล้วเนี่ยกระบวนการตรงนี้ก็จะไม่น่าจะนานนะครับไม่น่าจะนานนะครับ